คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าวันที่ สิบสาม สิงหาคมของทุกปี ถือเป็นวันคนถนัดซ้ายสากล ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกา เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงความเท่าเทียมกันในสังคม ระหว่างคนถนัดซ้ายกับคนถนัดขวา ซึ่งมีเหตุผลมาจากในอดีต เด็กที่ถนัดซ้ายหลายคนอาจถูกบังคับให้จับดินสอข้างขวา หรือใช้มือขวาทำงานอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพราะความเชื่อว่าการใช้มือซ้ายเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง หรือการใช้มือซ้ายจะทำให้โตขึ้นใช้ชีวิตลำบากเนื่องจากอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ส่วนใหญ่ผลิตมาสำหรับคนที่ถนัดขวาก็ตาม จากสถิติพบว่าทั่วโลกมีจำนวนคนที่ถนัดซ้ายเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึงสองเท่า นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการถนัดซ้ายของเด็กถูกกำหนดมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ และยังสามารถทำนายได้จากตำแหน่งของตัวอ่อนในมดลูกหลังปฏิสนธิเพียง แปดถึงสิบ สัปดาห์ สำหรับคนที่ถนัดซ้ายเกิดจากหลายปัจจัย เช่นพันธุกรรมสมาชิกในครอบครัวมีคนที่ถนัดซ้าย จึงเกิดการเลียนแบบพฤติกรรม อาการบาดเจ็บที่มือขวาตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ต้องใช้มือซ้าย ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรน จากสมองที่หลั่งเข้าสู่ทารกในครรภ์ ไปส่งผลกระทบต่อสมองซีกขวา ทำให้เด็กถนัดซ้ายแทนเป็นต้น การทำงานของสมองเป็นทฤษฎีที่พูดถึงกันบ่อยๆ คนที่ถนัดซ้ายร่างกายจะถูกควบคุมโดยการทำงานของสมองซีกขวา เด็กที่ถนัดซ้ายจึงมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความจำดีมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ เก่งทางด้านศิลปะ หรือศาสตร์ด้านใดด้านหนึ่ง ส่วนคนถนัดขวาจะถูกควบคุมจากการทำงานของสมองซีกซ้าย ที่เป็นส่วนของการคิดแบบตรรกะ ใช้เหตุผล จึงมีแนวโน้มที่จะเป็นนักคิดนักวิชาการ ทั้งนี้เราจะสังเกตว่าลูกถนัดซ้ายหรือขวา เมื่อลูกอายุได้ประมาณหกเดือน พ่อแม่สามารถสังเกตได้ว่าลูกถนัดข้างใด โดยการยื่นของให้ลูก แล้วดูว่าลูกใช้มือข้างไหนคว้า หรือสังเกตจากกิจกรรมที่ลูกทำเช่นใช้มือใดเช็ดหน้า ใช้มือใดเกาที่คัน ใช้มือข้างใดหยิบของ เป็นต้น ซึ่งถ้าลูกใช้มือซ้ายบ่อยๆ แสดงว่าลูกถนัดซ้าย แต่ถ้าลูกใช้มือขวา ก็แสดงว่าลูกถนัดขวา สิ่งสำคัญที่สุด คือถ้าลูกถนัดมือใด ก็ควรปล่อยให้เขาถนัดไปตามนั้นๆ อย่าไปบังคับหรือฝืนเด็ดขาด เมื่อใดก็ตามที่พบว่าลูกถนัดซ้าย แล้วพ่อแม่บังคับให้ใช้มือขวา ผลเสียจะเกิดกับเด็กทันทีเพราะการที่คนเราจะถนัดข้างใดนั้น สมองจะเป็นผู้ควบคุม และจัดระบบย้ายการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆ ไปตามความถนัดให้เอง ดังนั้นถ้าพ่อแม่ไปจัดระบบให้ใหม่ เด็กจะเกิดความสับสน ส่งผลให้พัฒนาการช้ากว่าปกติ อาจมีปัญหาเรียนรู้ได้ช้า ทำให้การพูดก็มีปัญหา พูดติดอ่างหรือตะกุกตะกัก ที่สำคัญจะทำให้เกิดความขัดแย้งในจิตใจของเด็กอีกด้วย ดังนั้นเมื่อคุณพ่อคุณแม่รู้แล้ว ก็ไม่ควรไปบังคับให้ลูกถนัดขวา หากลูกของคุณถนัดซ้าย